สำนักการช่าง จัดประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์เครื่องจักรกล ผลการสอบคัดเลือกตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเครื่องจักรกล การจัดทำประมาณการประกอบแบบมาตรฐาน การจัดทำประมาณราคาวัสดุอุปกรณ์และแรงงานก่อสร้าง การจัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณปี 58 การชี้แจงข้อสังเกตของ สตง. กรณีขุดสระเล็กในไร่นา จำนวน 6 อำเภอ ฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง งานโครงการปรับเกรดผิวจราจรลูกรังและหินคลุก ประจำปีงบประมาณ 58 ชุดที่ 1 ปฏิบัติงานในเขตอำเภอเมือง เขตพื้นที่ตำบลท่าพระ ตำบลดอนหัน ชุดที่ 2 ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่อำเภอเมือง เขตพื้นที่ตำบลสำราญ ตำบลโนนท่อน ชุดที่ 3 ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่อำเภอเมือง ที่ 4 ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่อำเภอภูผาม่าน งานโครงการซ่อมปรับผิวจราจรถนนลาดยาง ประจำปีงบประมาณ 58 สายบ้านหนองน้ำใสถึงโคกโก อำเภอบ้านไผ่ สายบ้านหันถึงบ้านป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ งานร้องขอจัดส่งเครื่องจักรกลซ่อมแซมถนนภายในกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 อำเภอเมืองขอนแก่น งานชี้ระวางแนวเขตและลงชื่อรับรองเขตที่ดินจำนวน 33 ครั้ง ฝ่ายเครื่องจักรกล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สนับสนุนงบประมาณประจำปี 2558 จัดซื้อรถซ่อมปรับผิวจราจรลาดยางมูลค่า 28.2 ล้านบาท เพื่อใช้ซ่อมปรับผิวถนนลาดยางภายในเขตจังหวัดขอนแก่น งานซ่อมเครื่องจักรกลภาคสนาม งานซ่อมเครื่องจักรจำนวน 14 งาน งานบำรุงรักษาเครื่องจักรกล 4 งาน งานซ่อมเครื่องจักรกลภายในโรงซ่อม งานซ่อมเครื่องจักรจำนวน 11 งาน งานบำรุงรักษาเครื่องจักรกล 8 งาน ฝ่ายสำรวจและออกแบบ งานสำรวจออกแบบถนนเชื่อมระหว่างตำบล หมู่บ้าน จำนวน 8 โครงการ งานสำรวจโครงการเพื่อบรรจุเข้าแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จำนวน 25 โครงการ กำหนดราคากลางงานก่อสร้าง จำนวน 6 โครงการ ฝ่ายสาธารณภัยและสิ่งแวดล้อม งานให้บริการเครื่องสูบน้ำ จำนวน 15 เครื่อง
ต้อง ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ เครื่องสูบน้ำมาช่วยบรรเทาปัญหาของพี่น้องประชาชน ในตำบลของเฮานะครับ
งานเป่าล้างบ่อบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามแผนงาน รวมทั้งสิ้น 23 บ่อ สนับสนุนรถบรรทุกน้ำรวมทั้งสิ้นจำนวน 157 เที่ยว คิดเป็นปริมาณน้ำทั้งสิ้น 1,510,000 ลิตร สนับสนุนเครื่องจักรกลในการกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำ เพื่อสนองนโยบายคลองสวยน้ำใสของรัฐบาล ดังนี้ กำจัดวัชพืชลำห้วยแก บ้านฝาง หมู่ 1 เขตเทศบาลตำบลแก่นฝาง กำจัดวัชพืชลำห้วยขุมเหล็ก บ้านโคกใหญ่ หมู่ 8 เขตเทศบาลตำบลแก่นฝาง กำจัดวัชพืชในสระน้ำสาธารณะ บ้านหญ้าคำแดง ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝาง กำจัดวัชพืชบริเวณหนองกองแก้ว ในเขตเทศบาลตำบลชนบท อำเภอชนบท งานสำรวจเพื่อแก้ไขจุดเสี่ยงภัยในถนนที่อยู่ภายในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ตามโครงการเสริมสร้างมาตรการความปลอดภัยในถนนที่อำเภอเมือง อำเภอกระนวน อำเภอหนองนาคำ งานที่ได้รับมอบหมาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้เข้าร่วมการเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระดับอำเภอและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการเปิดสัมมนา ฝ่ายผังเมือง การลงนามในบันทึกข้อตกลงในการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น การสัมมนาเชิงปฏิบัติการงานออกแบบสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล หัวข้อ การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ วันที่ 7 กรกฎาคม 2558 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น การอบรมเชิงปฏิบัติการงานออกแบบสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลสำหรับเยาวชน ณ บ้านคนพิการตำบลสงเปือย และตำบลนาหว้า อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น โครงการก่อสร้างอาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ และห้องน้ำโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ตัวอย่างเช่น โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนโนนหันวิทยายน โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนสีชมพูศึกษา โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนสีชมพูศึกษา โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาลัย โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนพิศาลปุณณวิทยา โครงการก่อสร้างอาคารเรียน 3 ชั้น 12 ห้องเรียน โรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์ โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์ โครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารสถานีขนส่งแห่งที่ 3 จังหวัดขอนแก่น อาคารหลังที่ 2 งานทดสอบและควบคุมคุณภาพวัสดุจำนวน 52 งาน เป็นเงินจำนวน 38,400 บาท สำนักการช่าง ขอบคุณที่รับชมค่ะ